คลิปนี้นะคะมันก็คือ
ให้
What is in my car ของบิงนี่เอง
บุ้งอีกแล้วเหรอ
บุ้งเต็มไปหมดเลย
บุ้งเป็นตัว
ทุกอย่างตรงเนี้ยมันเรียกได้ว่าการยำรวม
ยำจริงอันเนี้ยยำเละยำมั่วด้วยมีอะไรแบบกันตายบนรถปะ
ของทุกอย่างเนี่ยแหละ
ก็ถ้าไม่มีกูตายนะตรงเนี้ยหัวกับตีนมาอยู่ด้วยกัน พี่ว่าพี่ไม่ถือปะ
อ่าใช่พี่ดูเป็นคนไม่ถือนอนกับรองเท้าได้
ตัวไม่ถือ ใช่ ไปไปมารถที่เจ้าของช่องอะเริ่มหนักสุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงนะคะ แล้วก็กลับมากับช่วงที่ทุกคนคิดถึงกันมากๆ ไม่ได้ทำนานมากๆ เพราะว่าประสบปัญหา ปัญหาใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปัญหาใหญ่โปรหายโปรหาย
กับช่วง What is in our car คลิปนี้นะคะ
เอาค่ะ ให้
จริงๆ แล้วมันก็คือ What is in my car ของบิงนี่เอง แต่ว่าคิดว่าเออเรายังอยากคงคอนเซปต์เดิม คือเป็นเหมือนการแบบให้คนมาคุยรถเรา ให้คนมาช่วยดูรถเรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาน้องสองคนที่เขาค่อนข้างขึ้นรถเราบ่อย ใช้ประสบการณ์กับรถเราบ่อย
อ่ะ
เพราะว่าหลายหลายคนบอกว่าอยากขอดูของเจ้าของช่องบ้างอ่ะคอมเมนต์ขึ้นมาเนาะ ก็ดูของเพื่อนกันไปหมดแล้ว ตาของเราบ้างนะคะ บอกเลยว่า
ลก
จริง ตู้เสื้อผ้าเคลื่อนที่ค่ะ
เอาเป็นว่าใครคิดถึงก็กดไลค์ไว้เลยจ้า แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วย แต่ว่าจะบอกเลยว่ารอชมนะคะ comeback ทั้งทีไม่ธรรมดา พอรอบนี้เราได้โปรใหม่มาละ ไม่ใช่โปรสิ เซียนเลยเซียนเลยเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะตัดเข้าช่วงไหน
เซียนเซียน
เพราะว่าเข้าปุ๊บทุกคนจะพร้อมกับคำว่า ช็อกปะช็อกปะคือเราคิดกันนานมากเว้ยว่าเราจะหาอะไรมาทำให้มันแบบให้รายการเนี้ยมันกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าจุดขายของเราคือการที่ต้องมีช่วงคั่นที่มันเป็นเกี่ยวกับพูดเรื่องรถให้มันเป็นสาระหายไปเกือบปีนะรายการเนี้ยคือคิดกันหัวแทบแตกแล้วเราก็ได้มาแล้ว
กูยัง
เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับสิ่งนี้ก็คือล่าสุดอะจนเพื่อนกูเปลี่ยนรถแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยววงกลมเดิมมันจะกลับมาแล้วค่ะ
ไม่เพราะเจ้าของช่องไม่ว่างทำค่ะ เพราะอะไรบอกเขาไปสิ
อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูตามติดชีวิต <laughs> เราจะรู้ว่าทำไมถึงไม่ได้ review รถสักที
โอซาก้าหวานเจี๊ยบ
ขอดูรถหน่อยนะ
ได้เลย
สวัสดีจ้ารถรุ่นอะไรจ้า
รถเราอะคือ Audi เอ ไฟว์ Coupe สองประตู
อ่ะขอคำนิยามรถของคุณหน่อยค่ะ
ถ้าให้สามคำคือ สวย แรง แซง
รก
อันนั้นมึงเติมให้กูค่ะ
สวยแรงแซงรก
เอาง่ายๆนะ คือรถรุ่นอะไรยังไง อันเนี้ยบิงก็แบบข้อมูลน้อยมาก รถรุ่นนี้อะไรคือสิ่งที่น่าสนใจและทำให้คุณอยากได้มัน ไปพบกับเซียนคนใหม่
สวัสดีครับผมเซียนฮวน Hello, my name is Juan. I'm here to tell you about cars. 今天我来跟大家介绍一个 A 五奥迪二点零 Turbo 的。
涡轮增压给你更多的马力，这一部车有一百九十马力，还有三百二十的那个牛顿力，พลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามีเกียร์เจ็ด speed automatic ทำให้รถคันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ และทรงพลังมาก ๆ นะครับ There's also the automatic cut-off engine when you stop at a red light, so you don't have to worry about gas wasting. โหมดการขับขี่แบบ Audi Drive Select ที่มี สาม โหมดนะครับ Auto Comfort และ Dynamic นะครับ This car comes with the newest trim and the top of the S line. There's also voice control and automatic adjusting side mirrors. All this comes in two point seven million baht for you to enjoy. Joy, joy, joy. และมาพบกับผมใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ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 
คือไม่ค่อยมีใครอยากนั่งรถกูเว้ย
เพราะว่ามันยากรถสองประตูอ่ะไม่ใช่การพับเบาะแต่คือการยัดตัวเข้าไปนั่ง
จริงๆ อันเนี้ยคือวันนี้เรียกว่ารถโล่งปกติคือมันแบบเต็มข้างหน้าข้างหลังเก็ตปะ
คืออ่ะมึงถามสิกูเป็นพิธีกรอีกแล้ว
ขอทราบเรื่องราวเกี่ยวกับรถคันนี้หน่อยค่ะ
คือรถคันนี้ตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ของเราคือมันเป็นของป๊าป๊ามาม้าบ้านอ่ะคนเยอะมีห้าคนใช่ไหมแล้วรถมันมีแค่คันเดียวแรกสุดเลยแล้วมันไม่พอแล้วพอทีเนี้ยย้ายบ้านก็เลยซื้ออีกคันหนึ่งตอนแรกอ่ะซื้อของตัวเองก็คือมินิคูเปอร์คันทรีแมนแล้วทีเนี้ยก็ซื้ออีกคันหนึ่งเพราะว่าป๊ามากันธรรมดาก็จะอยู่อีกที่หนึ่งทีเนี้ยรถมันไม่พอคนมันเยอะแล้วคนมันออกจากบ้านกันเกือบทุกวันก็เลยต้องซื้ออีกคันหนึ่งก็เลยให้ป๊าป๊ามาม้าเลือกรถว่าจะเอาอะไรก็มีแต่คนบอกว่าให้ซื้อออดี้อยากได้เพราะมันสวยดูเท่แล้วมันดูแบบไม่เหมือนรถยุโรปอื่นๆนะอ่ะมันไม่ค่อยโหลอ่ะกูชอบตรงนี้ป๊าป๊าก็เห็นด้วยว่าเออออดี้มันดูแบบ
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ เออ
คุณภาพแน่นปาก
อ่ะมันปากมันปึกแล้วมันสวยแล้วพอตอนที่ไปดูบนโชว์รูมก็คือไม่รู้ว่าอะไรเข้าพ่อแม่กูนะคือรุ่นเนี้ยมันจะมีแบบสองประตูกับแบบสี่ประตูด้วยอายุอ่ะจริงๆพ่อแม่กูก็ควรสี่ประตูแหละวันนั้นจำได้เลยมาลองๆก็แบบเอ๊ะหรือเอาสองประตูตอนแรกบอกเอาทีทีไหมมึงคิดดูถ้าทีทีมึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัดสินใจไปไปมาคุยกันว่าโอเคงั้นเราเอาสองประตูแล้วกันเพราะยังไม่เคยมีรถแบบสองประตูเลยแล้วก็มันเป็นสองประตูที่ไม่ได้แคบมากคือเราเคยนั่งคูเป้ของยี่ห้ออื่นอ่ะข้างหลังมันนั่งไม่ได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยมันยังพอยืดขาได้
หนัก
<laughs> ก็นั่งไม่ได้เพราะว่าของ
ถือว่าเป็นคูเป้ที่มันไม่ได้แค่สวยแต่มันดูใช้งานได้จริงก็เลยตัดสินใจว่าซื้อมาตอนแรกรถคันนี้ต้องเป็นของพ่อแม่สุดท้ายพ่อแม่บอกว่าลำบากมัน
อืม
ต่ำอ่ะ
เตี้ยแล้วก็คนมีอายุว่าเขาก็จะรู้สึกว่ามันขึ้นลงลำบากมากแล้วส่วนตัวเราอ่ะคือเราขับมินิคันที่แมนมาแบบหลายปีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันแข็ง
อีอูก็บอกว่าขับสนุก
แน่น
ขับสนุกเนี่ยมึงสนุกยังไงในกรุงเทพมินิอะพวงมาลัยมันหนักมากสำหรับเรา
โคตร
มันคันใหญ่ด้วยมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับไซส์ตัวเราเราขับทีนึงแบบขับสนุกในกรุงเทพมันไม่มีอยู่จริงเว้ยมันทรมานมากแล้วหลังมันแข็งมากไม่นิ่มเลยไม่มีตรงไหนของรถที่มันนิ่มอะเราก็เลยคิดว่าสลับกันดีกว่าหลังจากวันนั้นเป็นต้นมารถคันนี้ก็เลยสลับกันเลยก็คือกลายเป็นของกูใช้แล้วก็ใช้มาเป็นปีแล้วก็คือส่วนตัวคือชอบคันมากแล้วที่สำคัญคือมันขับง่าย หมากมันขับนิ่ม review ที่มือใหม่
ในบรรดารถอะรถพี่บิงอะขับง่ายสุดแล้วแบบช่วงล่างมันแน่นอย่างถ้าขับเร็วอย่างเงี้ยคือมันไม่ส่าย
แล้วที่เราชอบคือการที่เราเป็นคนขับอันนี้ก็คือ review เลยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยลังเลอยู่คือเราว่ามันเป็นคูเป้ที่สบายจริงๆอีสองคนข้างหน้าจะนั่งสบายมากๆแต่ว่าถ้าเรื่องของคนนั่งข้างหลังอะ
อืมอืม ก็ไม่แย่นะ not bad นั่งได้เรื่อยๆอ่ะไม่ได้แข็งตูดอ่ะ อ่ะงั้นขอดูรถหน่อยนะรถคันนี้ก็คือขนของอะไรปกติเลยใช่ไหม
จะมีเสื้อผ้าเป็นหลักกับกระเป๋าแล้วก็รองเท้าเยอะมากแล้วทีเนี้ยของมันก็เลยต้องอยู่บนรถเยอะเพราะว่าไอเราก็ทำงานเสื้อผ้ามันก็เลยต้องครบก็คิดว่าทุกอย่างบนรถเนี้ยมันจะครบเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นตู้เสื้อผ้าประมาณนี้
อ่ะเออแต่รถคันนี้จุของเยอะนะเวลาพี่บิงถ่ายงานอะอะไรที่ไม่คิดว่าจะยัดได้อะไฟเฟยค่ะตั้งอะไรเงี้ยยัดได้หมดเลยนะ
เออจุ
ทำไมยาเยอะขนาดเนี้ยอ๋อเพิ่งเป็น
ฮะ
แต่พี่บิงเป็นคนกินยาบ่อยมากเลยอะเพราะอะไรอ๋อ
ยาอมยาแก้แพ้แก้อักเสบ
แก้อะไร
คือพี่อะต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้แล้วพี่เป็นคนที่ชอบพกยาเพราะว่าไอเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยวันไหนเนาะแล้วแบบมีน้องเป็นเภสัชอะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยพร้อมอันนี้ก็คือยาไม่มีอะไรมาก
อันนี้คือเก็บอะไรเป็นสัดเป็นส่วนปะ
ไม่ไม่มีไม่มีสัดส่วนคือทุกอย่างตรงเนี้ยมันเรียกได้ว่าการยำรวม
ยำจริงอันเนี้ยยำเละยำมั่วด้วย
คือรถคนอื่นเขาอาจจะแบ่งเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนใช่ป่ะแต่ว่าเราอะเน้นแบบทุกอย่างมันต้องจบอยู่ตรงเดียวแล้วก็มือกูหาได้ง่ายเนี่ยอะมึงดูนะกูจะจำลองอย่างเช่นสมมติว่ากูขับรถอยู่แล้วกูอยากติดกิ๊บ
อ่าใช่ อ่า
เนี่ยเห็นไหม
อ่าเออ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 
คือกูเน้นสะดวกไงหรือ
โทษนะคลินิกกระดาษคืออะไรอะ
อันนี้เผื่ออะไรฉุกเฉินเนาะ
อันนี้มาทำไมวะมันมาจากไหนวะสร้อยเอาวันไหนขาดสร้อยมุกออกงานก็จะมีใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
เนี่ย
บุ้งอีกแล้วเหรอ
บุ้งเต็มไปหมดเลย
บุ้งเป็นตัว
มีวันหนึ่งคือแก้มาขึ้นรถมาใช่ป่ะเราคือค่อนข้างตกใจมันเป็น hairpiece ที่แบบว่าเส้นผมในหนังผีเลยเว้ยแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วคือเราหยิบมาข้างหลังเชี่ยพี่เบงอย่างเงี้ย
ไม่แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบพวกกิฟต์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเยอะเพราะว่าอะไรต้องบอกก่อนว่าวิถี
นั่นแหละ
influ แบบเราอ่ะคือกูไม่มีคนขับรถใช่ไหมบางทีมันต้องขับรถเองแล้วเวลาทำผมอะโดยเฉพาะผมยาวๆมันเจ็บมากเว้ยเวลาแบบติด hairpiece อะแล้วก็เวลาออกงานอะก็เลยต้องแบบขับไปถอดไปไฟแดงปุ๊บกูก็ค่อยๆถอดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยจะมีอุปกรณ์พวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะเขาเรียกว่าช่องอเนกประสงค์นะคะ ก็คือจะเป็นพวกของจุกจิกจุกจิกอะส่วนข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเลย
อืม กรรไกรตัดเล็บ
จริงๆแล้วมันควรอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่เอกสาร ก็จะมีกระเป๋าในรถอะหลายใบ เพราะว่าเราอะเปลี่ยนกระเป๋าบ่อย มีกระเป๋าใบหนึ่งที่ใส่ของทุกอย่าง แล้วกระเป๋าใบอื่นจะเป็นกระเป๋าที่แค่หยิบลงไปใช้
อืม
หลักๆอะจะใช้กระเป๋าใบเนี้ยใส่ทุกอย่าง ในเนี้ยจะมีหมดทุกสิ่งเลย คือเป็นสิ่งที่แบบเออจำเป็นก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็ถ้าวันไหนอยากเปลี่ยนกระเป๋าก็ค่อยหยิบด้านหลัง งั้นก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังเลยไหม
อืม อ่า
อันนี้คือชุดที่เพิ่งไปใส่ถ่ายมา เหมือนวันนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยโยนโยนไว้อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกแบบหมวก หมวกก็จะอาจจะมีหลายอันหน่อย เพราะว่าเราอะชอบมีอ c เซสซอรี่ติดเอาไว้เพราะว่าการแต่งตัวมันสำคัญไง
อืม
วันไหนที่รีบมากๆแล้วหยิบอะไรไม่ทันเลยอะอย่างน้อยในรถก็ยังมีให้หยิบหมวก
ทำไมหมวกเยอะขนาดเนี้ย
แบบมีหมวกแล้วก็สร้อยอะไรเงี้ยคือมีหมดเลย เนี่ยชุดเดท อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเผื่อไว้แบบเหมือนอีเมลอะไรเงี้ยเวลาแบบบางทีเราออกงานแล้วเราอะต้องการเสื้อคลุมบางทีชุด
ออกงานด้วย
แต่พี่เมลเขาเผื่อดีนะพี่เมลเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะ
มันโป๊ คือพี่เน้นง่ายเน้นง่ายน้องก็เนี่ยก็จะเป็นชุดเอ๊ะวันไหนแบบว่าอยากไปคาเฟ่ก็เผื่อเอาไว้แต่เนี้ย
อืม มีอะไรแบบกันตายบนรถปะ
ของทุกอย่างเนี่ยแหละ
ก็ถ้าไม่มีกูตายนะตรงเนี้ยคือทิชชู่รู้สึกว่าการตายนะคือบางคนจะไม่มีทิชชู่บนรถเลยเว้ยซึ่งกูจะต้องมีทั้งทิชชู่แห้งแล้วก็ทิชชู่เปียกเพราะว่าแบบบางทีเช็ดเชิดอะไรบางคนเข้ามากินเกินอะไรแล้วมือมันลงมันเลอะอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ค่อยชอบคือกูรกแต่กูสะอาดมึงเข้าใจคำนี้ปะคือรก
อืม เออเออ
แต่สะอาด
อ่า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 
อ๋อจะชอบมีกระเป๋าใหญ่ๆอีกอันนึงข้างในเนี้ยก็จะของเยอะมากๆอย่างที่บอกคือกระเป๋าใหญ่แล้วเราก็เปลี่ยนกระเป๋าไปเรื่อยๆไงเนี่ยก็จะมีกระเป๋าอันนี้แล้วก็กระเป๋าอันนี้อ๋อจะบอกทุกคนว่าถ้าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะถ้าใครทิ้งไว้บนรถแล้วตากแดดอะมันจะพังเร็วมาก
อืม อืม
แนะนำว่าคือแบบควรเอาลงจากรถแต่ว่านอกจากว่าอีกอย่างหนึ่งคือจอดในที่ร่มอะโอเคถ้าวันไหนเรารู้ว่าเราจะต้องไปร้อนมากๆอะบางทีเราก็จะเอาลงควรแบบว่าเลือกใบนิดนึงอย่างอันนี้มันทนดีนะเนี่ยเราก็จะมีอีกใบหนึ่งนี่เผื่อไว้ก็จะเป็นแบบคนละสไตล์เลยเห็นไหมเวลาแบบว่าไปไหนอะเราก็จะได้พร้อมอย่างวันนี้ถ้าชุดนี้ก็ฉันก็จะถือใบนี้
อืม อ่าเออเออเออเหมือนแบบแมทได้ตลอด
อ่ะต้องมีหลายสไตล์ในหนึ่งคัน ความมหัศจรรย์ของเราเนี่ยอยู่ที่หลังรถนะคะ
อ่ะหลังรถพี่บิงมาสจันจริง
คือทุกคนเห็นมันแบบเนี้ยนะแต่บอกเลยนะว่ามันจุกว่าที่คิดและที่สำคัญคือมันมีรองเท้าเยอะมากอะในเนี้ย
เป็นตู้อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้าร้านน้องปื้มใช่ไหมคือถุงอันเนี้ยจะพกไว้ตลอดเพราะว่าเป็นถุงเวลาเราย้ายที่นอน
เรามีสองบ้านเนาะ
อาทิตย์นึงไปไปมามาหลายที่ก็ใส่พวกแบบเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ต่างๆอันนี้เป็นกล่องแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
accessory คือเราว่ามันดีมากเลยนะคือเราแนะนำมันน่ารักมากๆมันเป็นกล่องพวกแบบซาริโออ่ะก็จะเป็นพวกโบต่างๆงานลิปบงริบบิ้นก็จะอยู่ในนี้หมดเลยหัวกับตีนมาอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละพี่ว่าพี่ไม่ถือปะ
อ่ะใช่พี่ดูเป็นคนไม่ถือนอนกับรองเท้าได้
เราไม่ถือ ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรองเท้าก็จะเป็นทั้งแบรนด์ไม่แบรนด์ก็จะผสมกันอยู่ตรงนี้เลยเราก็จะไม่ได้แบ่งมันนะคะก็แค่วางวางแผ่ๆเอาไว้อ๋อเราชอบใส่ลอฟเฟอร์ช่วงนี้เราก็จะมีหนึ่งคู่คู่นี้คู่นี้เป็นคู่แบรนด์เนมที่ใส่สบายที่สุดแล้วที่ซื้อมาเอาไว้แบบกันตายเลยคู่นี้
อันนี้คืออะไรกล่องรองเท้า
คือกล่องใส่รองเท้าที่สั่งมาใน Shopee
พี่บิงจะดูแบบไม่ไม่ได้ concern เรื่องแบบว่าวางของทับรองเท้าใช่ปะอีไฟอ่ะกระเป๋าแฟนใหญ่ๆอะก็คือสามารถแบบวางทับไปได้เลย
แล้วคนก็จะชอบถามว่าแบบวางทับรองเท้าชาแนลได้เลยเหรอแล้วกูก็บอกเออวางไปเลย
พี่ไม่ concern เรื่องมันบูบี้ใช่ปะ
คือพี่ concern แต่เดี๋ยวพี่ใส่ให้มันคืนทรง
มัน หรอ
แต่เนี่ยเห็นว่าของพี่พร้อม
อ่าอ่าอ่าร่ม
อ่ะพี่มีร่มนะเว้ยร่มพี่น่ารัก
เยอะมันแยะ
มึงนับดิอีแก้มกี่คู่ เกือบยี่สิบคู่อยู่ตรงนี้แหละ
เปิดท้ายขายของได้รถคันนี้
เห็นปะเดี๋ยวกูดูของมึง ดูของมึง
น้อยกว่าค่ะรถคนสะอาด
อี พี ต่อไปเจอรถน้องอู่ค่ะต่อไปก็อันนี้ก็คือช่วงนี้เล่นกีฬา
เพราะก้าว
แฟนเราชอบเล่นกีฬาเราก็เลยต้องไปเล่นกีฬากับแฟนเรา ก็จะมีแบบไม้แบดอะไรเงี้ยพกเอาไว้เวลาไปตีแบดอ่ะอ๋อเราจะชอบพกอันนี้มากคือน้ำหอมติดไว้ในรถเพราะว่าเวลารีบๆอ่ะสิ่งที่เราชอบลืมอะคือเราชอบลืมฉีดน้ำหอมแต่จริงๆเราไม่รู้มันดีหรือเปล่านะเพราะมันร้อนใช่ไหม
เออมันไว้ในรถ
พกเอาไว้เวลาบางทีแบบต้องไปออกงานอ่ะอันนี้ก็คือของ
ของพี่ไป
บรมของพี่ไปแฟนพี่ละแล้วมันหอมมากเป็นกลิ่น Naked Satin นะคะเป็นหอมแบบเย้ายวนเหมาะกับเวลาไปออกงานอ่ะแต่ตอนนี้มันอยู่กับรองเท้าอะความงงของกูเนี่ย
อ่าถือว่าแบรนด์ชนแบรนด์
ไปไปมารถที่เจ้าของช่องอะเริ่มหนักสุดอ่ะแล้วก็นี่มีหมวกจ้าที่คาดผมจ้าอ๋ออันนี้อันนี้อู่ซื้อให้อ่ะงานละเมิดปะวะที่กันร้อนคืออู่อะบอกว่าให้พกเอาไว้บนรถ
ที่กัน มีกี่ตีนเนาะนี่ยังคุยรองเท้าออกมาไม่หมดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าก็ชอบใส่ลอฟเฟอร์ไงอันนี้ของชาวแอนคีด
อ่าอันนี้น่ารัก
อันนี้น่ารักใส่สบายด้วยไม่รู้มีอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าใครเจอก็ เอฟคือคนรองเท้าเยอะแบบบิงอะบิงอยากแนะนำว่ามันควรหากล่องใส่จริงๆไม่งั้นมันจะเละมากแล้วก่อนนี้กูก็สั่งกล่องมาจาก Shopee เว้ยกล่องอันเนี้ยห่วยมากกูก็แฟ้ม
เออจริง
อันเนี้ยแข็งแรงทนต้องเอาเป็น feel feel เนี้ยเหมาะกับอยู่ท้ายรถแล้วก็มีรองเท้าอีกคู่หนึ่งตรงนั้นหมดละ
เฮ้ยก็ดูไม่ค่อยมี ไม่ค่อย ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะมันเยอะที่จำนวนอะ
ใช่
ถ้าถามว่ารกไหมก็ไม่รก
ใช่
เหมือน influ เขาเป็นอย่างนี้กันหมดป่ะแบบ complete look ด้วยรองเท้าอะ
ก็คิดว่าเพื่อนส่วนใหญ่อะอย่างปอมอย่างเมลอะก็รองเท้าเยอะนะผู้หญิงอะจะชอบเอารองเท้าไว้ในรถเหมือนกันก็ประมาณนี้แหละปกติอะคูเป้มันจะไม่จุเลยแต่คันนี้ให้ความจุใส่ของได้เยอะแล้วมันก็คงข้างในยังนั่งสบายอันนี้คือคอนเซปต์ของรถเรานะคะ
เออใช่ อืม ซื้อมาก็ต้องเก็บ เก็บยังไงก็รกเหมือนเดิม
อุ้ยเป็นระเบียบ
เออเออ
ก็หลักๆประมาณนี้นะคะสำหรับ What is in our car เรา come back แล้วค่ะมาแชร์ให้ฟังว่ารถเป็นยังไงบ้างเผื่อใครเล็งๆรถรุ่นเดียวกับเราเราก็อยากจะบอกว่าเออผู้หญิงอะตอบโจทย์มากๆเลยนะแล้วมันเป็นรถที่สวยแบบโฉบเฉี่ยวขับแล้วดูแบบวู้วู้ก็หวังทุกคนจะชอบนะคะอย่าลืมไม่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์